อ่า
มาแล้ว
อันนี้คือท่าอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อ
อะไร
พูดอะไรไม่ออก
เออพูดหน่อย
เอาแนะนำ
ตื่นเต้นไป
พูดหน่อย
ตัวหน่อย
นิดหน่อยผมชื่อเด็กชายชโยดมนำภพสันติครับชื่อเล่นชื่อน้องไบร์ทตอนนี้อายุสิบปีแล้วครับ
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยได้ไปที่พิพิธภัณฑ์ธงใช่ไหมลูก
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดเลยครับได้ดูของสะสมต่างๆเกี่ยวกับธงช้างเผือกรวมทั้งธงไตรรงค์ครับมีหลายอย่างมากเลยฮะ
เออรู้แล้ว
แสดงว่ามาก
รู้แล้วว่ามากมากมากจริง
มากจริงๆ
ดูจากปากและความยาวของเขา
ใช่
ๆเห็นไปถึงไส้เลยลูกเมื่อกี้
นะอย่างเงี้ย ตื่นเต้นไหมได้เจอผอ.เห็นบอกว่าเป็นแฟนคลับท่านด้วย
ครับก็ค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควรฮะ
แล้ววันนี้มาโชว์อะไรคะโชว์เกี่ยวกับธงอีกหรือเปล่าลูก
เอ่อทางรายการนะครับเขาบอกผมมาว่าผู้ชมเขาจะเบื่อครับประมาณว่าเฮ้ยมาเรื่องธงอีกแล้วเหรอ
คุยกับใครอ่ะ
คือ คือแบบผมมาเรื่องธงแล้วยังจะมาเรื่องธงอีกมันทำให้ผู้ชมเบื่อได้ฮะอันนี้พี่ทีมงานคนหนึ่งเขาบอกผมมา
เออ เออชื่ออะไรทีมงานคนนั้นชื่ออะไร
ชื่อพี่จิ้นฮะ
อยากรู้อยากรู้แค่นั้นเอง
แล้ววันนี้เราตกลงมาโชว์อะไรล่ะลูก
มาโชว์เรื่องราชวงศ์จักรีครับ
โอ้
แล้วแล้ว
ทำไมสนใจเรื่องนี้ฮะ
ก็มันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ผมอายุสามขวบนู่น
เอาขึ้นมาอีกสักปีได้ไหมฮะ
ผมเนี่ยก็ไปเจอรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาผมเนี่ยก็นึกชอบครับแล้วก็ชอบสะสมตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยเริ่มชอบเรื่องราชวงศ์จักรีมาครับ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรลูก
ความฝันของผมผมอยากจะไปที่สะพานวันชาติครับ
สะพานวันชาติ
ครับสะพานวันชาติเนี่ยเป็นแหล่งรวมร้านค้าที่ขายธงต่างๆมากมายเลยครับ
หยุดที่ไหน อ๋อ
ไปทำไม
ไปซื้อธงสิครับจะไปทำอะไรครับ
เออ
เขาก็พูดอยู่ครับพี่หอยว่าที่นั่นเนี่ย
เขาก็บอกว่าขายธงมากมายอยู่
เออ
แล้วเราเคยไปไหมลูก
ไม่เคยไปนะครับเพิ่งมารู้จักก็เมื่อสองสามปีที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
เออทำไมไม่เคยบอกให้อาม่าพาไปอะลูก
อาม่าเขาคือเขาก็มีกิจธุระหลายอย่างครับเขาอาจจะไม่ว่างครับ
กิจธุระด้วย
อืม
ชอบภาษาของเขาเหลือเกินภาษาเติบโตกว่าพวกเราอีกนะคะ
มีกิจธุระ
อ่ะพร้อมยัง
อ่า
ครับพร้อมแล้วครับ
พร้อม มาเริ่มเลย
สวัสดีครับไบรท์
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกท่านผู้ชมครับเด็กที่รักธงไทยเด็กที่รักในเรื่องราวที่เกี่ยวกับราชวงศ์จักรีคนนี้คือหมายเลข เอส ศูนย์ เก้า ครับอยากเชียร์น้องไบรท์ของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส ศูนย์ เก้า ส่งมาได้ที่ สี่ แปด สาม แปด สอง สอง สาม ครับ น้องไบรท์ลูก
ครับ
พร้อมเข้าสู่ภารกิจหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ทีมงานครับขอคำถามครับ คำถามหนูดูสิลูกไม่เคยมีเด็กคนไหนเจอปึกคำถามใหญ่แบบนี้มาก่อน
อุ้ยตายแล้ว
นี่คือ
ไม่เคยมีจริงๆลูก
อันนี้ทานโทษอันนี้มาแปลอักษรเหรอฮะ
ไม่ได้ครับไบรท์ต้องตอบว่าเกิดในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
รัชกาลที่เก้าครับ
ก่อตั้งลูกเสือชาวบ้านนะลูก
ครับ
ไม่ใช่รัชกาลที่หก
ถ้ารัชกาลที่หกนั้นก็คือการก่อตั้งลูกเสือครับ
ลูกเสือทั่วไป
ลูกเสือทั่วไปในช่วงนั้นเนี่ยเรื่องลูกเสือเนี่ยยังไม่เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยนะครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับก็ทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งกองลูกเสือชาวบ้านกองแรกในประเทศไทย
พี่หอยครับเฉลยครับ รัชกาลที่เก้าถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงก่อตั้งลูกเสือชาวบ้านขึ้นที่หมู่บ้านเหล่ากอหก อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยการเข้ารับการฝึกอบรมและเป็นลูกเสือชาวบ้านครับ
ข้อนี้นะคะ สตรีชาวสยามผู้รักการช้อปปิ้งก็ตอบไม่ได้
ห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในเมืองไทยครับ
รัชกาลที่สามครับ
ทำไมอ่ะ
ในสมัยรัชกาลที่สามนะครับได้มีการเปิดที่คล้ายๆห้างครับให้มีการช้อปปิ้งเลือกขายกัน
รัชกาลที่สามใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
ครับ
ดิฉันก็ช็อกเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
โอ้แน่
และนี่ก็คือห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในเมืองไทย เปิดให้บริการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวางขายสินค้าประเภท ผ้าฝรั่ง ผ้าแขก และยาจากต่างประเทศ โดยมีนายโรเบิร์ตฮันเตอร์ พ่อค้าชาวอังกฤษเป็นเจ้าของ แต่เนื่องจากชาวบ้านเรียกเพี้ยน ชื่อห้างดังกล่าวจึงกลายเป็นห้างหันแตรนั่นเองครับ
เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งมกราคม
รัชกาลที่แปดครับในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับได้มีการออกรัฐนิยม
โอ้โห
โดยเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งมกราคมเพื่อให้สอดคล้องตามหลักสากลครับ
ใช่ไหมครับรัชกาลที่แปด ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหรู้เยอะจริง สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์
รัชกาลที่เจ็ดครับ ในสมัยนั้นนะครับปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งตรงกับรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยตรงกับช่วงที่กรุงรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยมีอายุครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีพอดีจึงมีการสร้างสะพานแห่งนี้พร้อมพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์ครับสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์นะครับถ้าหากว่าเรียกให้เข้าใจง่ายนั่นก็คือสะพานพระพุทธยอดฟ้านั่นเองครับ
อ๋อ ใช่ไหมครับ
นั่นเลยสิครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับ ผมไม่สงสัยในเรื่องความรู้ของเขาแล้วแต่ผมอยากให้เขาตอบแบบเร็วๆครับยกปุ๊บตอบยกปุ๊บตอบนะลูก
ครับ
ได้ครับ
ตอบรัชกาลอย่างเดียว
ครับ
ว่าเกิดในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่นะลูกนะ
ครับ
พร้อม มาครับ
รัชกาลที่หกครับ
นามสกุล ใช่ไหมครับถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
กำเนิดฝาแฝดไทยอินจันลูก
รัชกาลที่สองครับ
ใช่ไหมครับ
อ้าว
ใครผิดใครถูกเดี๋ยวใครผิดใครถูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่
เฮ้ย รัชกาลที่สองครับผมไปดูมาแล้วผมแน่ใจฮะ
หนูแน่ใจ หนู แน่ใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว search อินเทอร์เน็ตครับ
สองครับฝาแฝดอินจันเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่สองครับ
เฮ้ย เฮ้ย ทีมงานก็มั่นใจลูก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เปิดเน็ตเปิดเน็ตเปิดเน็ต
เอาแล้ว
มีเรื่องแล้ว
เปิดเน็ต
เอาแล้ว
มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
อ่าท่านผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้มีปัญหาเล็กน้อยครับคือคำถามที่ทีมงานค้นคว้ามาถามน้องไบรท์เนี่ยทีมงานคาดว่าเป็นรัชกาลที่สามนะครับแต่ว่าน้องไบรท์เขามั่นใจว่าเป็นรัชกาลที่สองครับ
เอาแล้ว
ผมเชื่อว่าหนังสือที่ทีมงานเขาดูต้องพิมพ์ผิดหรือว่าอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนครับ
ทีม ใจเย็นลูกใจเย็นใจ่เย็นใจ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 เย็นลูกใจเย็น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 ลูก
นี ไอ้ใจเย็นเว้ย ใจเย็น
อ้าวล่ะครับฝ่ายไหนจะถูกฝ่ายไหนจะผิดระหว่างน้องไบร์ทและทีมงานเรามาลุ้นคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ ผมได้ข้อมูลแล้วครับ
ตกลงหนูไม่น่าหยิบแผ่นนี้มาหรือเปล่า
หนู หนูตอบว่าอะไรลูก
รัชกาลที่สองครับ
ที่ตอบเหตุผลนี้เพราะ
เพราะว่าฝาแฝดอินจันเกิดในปี สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่สองครับ เพราะรัชกาลที่หนึ่งสวรรคตปี สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เอ้ย สองพันสามร้อย เออ ถูกแล้วไง
ข้อมูลที่เราตรวจสอบมานะครับฝาแฝดอินจันเนี่ยเดินทางไปโชว์ที่ต่างประเทศที่อังกฤษและอเมริกาในสมัยช่วงรัชกาลที่สามครับแต่ถ้ากำเนิดฝาแฝดไทยอินจันเนี่ยคือเกิดคือท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่สองครับข้อนี้ เด็กถูกครับ
ฮะ
ภารกิจต่อไปทีมงานคัดสรร เรื่องราวมาถามน้องไบรท์ในรูปแบบของภาพครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านแม้กระทั่งท่านคณะกรรมการอาจจะไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนในชีวิตครับ
จริงป่ะครับ
ทีมงานครับขอคำถามสุดท้ายครับ หลังจิ๊กซอว์นี้มีภาพประวัติศาสตร์ของชาติไทยอยู่ครับ ไบรท์ลูก
ครับ
ไบรท์เลือกเปิดจิ๊กซอว์และต้องตอบให้ได้ว่าภาพนี้
ครับ
คือภาพอะไรเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
ครับ
หนูคิดว่าเปิดกี่ภาพจะตอบได้ครับ
ภาพเดียวพอฮะ
เอาอย่างนี้ ภาพเดียวอาจจะยากเกินไปให้สองภาพแต่ถ้าภาพเดียวตอบถูกได้ เดี๋ยวมีของแถม
นี่
สนใจไหมลูก
สนใจครับอยากได้เสาธงครับเสาธงสี่เมตรไปปักที่บ้านเอาไปชักหน้าบ้านฮะ
เสาตรงจะเอาเสาตรงไปสี่เมตรไป โอ้ยเด็กอะไรเนี่ย
เอ่อที่พี่จะเตรียมแถมให้อาจจะไม่ใช่อันนี้นะลูกนะจะแถมอย่างอื่นให้ถ้าตอบภาพเดียวตอบได้ลูกนะ
ตำแหน่งที่เก้าครับ
ตำแหน่งที่เก้านะครับ หมายเลขเก้าด้านหลังคือ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรวะน่ะ เอาแล้ว
อุ้ยอ๋อ
เห็นแล้วรู้เลยฮะ
รู้เลยเหรอฮะ
ครับ
เฮ้ย
ทางคณะกรรมการทั้งสามท่าน ดูออกไหมครับ
น่าจะเป็น
เหมือน
ชฎาป่ะ
หนูว่าเป็นเป็น
เหมือนชฎา
เหมือนฉัตร
เป็นวัด
ผมว่าเป็นฉัตรอะไรหรือเปล่าเป็นคนป่ะ
เพราะว่าเป็นส่วนในพระราชพิธีอะไรสักอย่างอะ
จะมั่นใจตอบเลยใช่ไหมลูก
มั่นใจเลยครับ
คือเปิดได้อีกภาพนะ
ครับ
รัชกาลที่เท่าไหร่ลูก
รัชกาลที่ห้าครับ
สิ่งนี้คืออะไรลูก
โดยภาพนี้นะครับเป็นการจัดซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับของกรมยุทธนาธิการที่จัดขึ้นพร้อมกับอีก สิบสอง กระทรวงทบวงกรมนะครับในการรับเสด็จรัชกาลที่ห้าหลังจากที่เสด็จกลับจากการประพาสยุโรปครั้งที่สองในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ
เอ่อ
ไม่รู้
โอ้โห
ในตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นซุ้มที่มีช้างนะครับสองตัวเป็นช้างเผือกเนี่ยซึ่งช้างเนี่ยครับชูงวงค้ำพระจุลมงกุฎครับหรือก็คือพระเกี้ยว อันเป็น
อ๋อ
พระราชลัญจกรในรัชกาลที่ห้าครับ
นี่คือพระเกี้ยวเหรอลูก
ครับ
อ๋อ ตรงไหนเปิดมาจะเจอช้างลูกน่าจะหมายเลขอะไรครับ
ครับ เอ่อ ยี่สิบครับ
ถ้าใช่ยี่สิบต้องเห็นช้างนะครับ
ครับ
ดูไม่ออก
โอ้โหใช่เลย
โอ้ยช้างจริงด้วย
ดูไม่ออก
ใช่เลย
น่าจะใช้น่าจะนั่นท้องฮะท้องช้าง
ท้องขา
เป็นเป็นตัวช้างครับแล้วก็ขาช้าง
ขาช้าง
นี่คือนี่คือขาใช่ไหมลูก
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดในสมัยรัชกาลที่
ห้าครับ
รัชกาลที่ห้านะลูก รัชกาลที่
โอ้โห
ห้าถูกต้องนะครับ นี่คืออะไรลูก
เป็นซุ้มเฉลิมพระเกียรติครับเป็นซุ้มของกรมยุทธนาธิการครับ
ใช่หรือเปล่าครับ ซุ้มกรมยุทธนาธิการครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้โห เรามาชมภาพนี้เต็มๆครับ และนี่คือภาพเต็มครับโอ้โห ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติมากครับดูดูขนาดไซส์คนดิครับ
ยอด
วันนี้พี่เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วพี่นอกจากภูมิใจในตัวน้องนะพี่ภูมิใจในความเป็นไทยมากๆอย่างเช่นภาพข้างหลัง
เนอะ
ทำไมมันช่างงดงาม
มันวิจิตรเหลือเกิน
มันวิจิตรแล้วน้องไปรู้น้องไปเห็นได้ยังไงอ่ะพี่ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
ความฝันก็ไม่เหมือนเด็กคนอื่นครับ
อืม
อยากไปที่สะพานวันชาติครับ
โอ
ไป้ช้อปปิ้งธงต่างๆมาเก็บสะสมไว้ครับทั้งสามท่านครับ
โอ้ เอ็นดูเหลือเกิน
เด็กคนนี้เก่งขึ้นไหมครับ
พวกเราก็เห็นว่าเล็งเห็นว่าอาจารย์ไบรท์ของเรานั้น
เก่งขึ้นครับ
เก่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องไบร์ทลูก
ครับ
พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวของน้องไบร์ทที่น้องไบร์ทรักและภูมิใจในความเป็นไทยไปยังผู้ใหญ่ King Power ลูกผู้ใหญ่ King Power บอกว่าเด็กแบบนี้ต้องสนับสนุนลูก เราจะให้หนูไปที่สะพานวันชาติครับ เพื่อไปช้อปปิ้ง ธงที่หนูอยากได้ ให้งบไปก้อนหนึ่งหนูอาจจะช้อปปิ้งทั้งหมดหรือเก็บไว้บางส่วนเพื่อศึกษาเรื่องราวเพิ่มเติมในอนาคตก็ได้นะลูกนะ
ครับ
สามหมื่น บาทลูกจาก King Power ครับ
ครับ
และ ของแถมที่สัญญาไว้ลูกว่าจะให้ หนูจะไม่ได้ไปคนเดียวครับ จะมีคนพาหนูไปช้อปปิ้ง คนคนนี้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ธงไทยมากที่สุดในประเทศไทยครับท่านผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยครับนั่นก็คือ
อาจารย์พฤทธิพลประชุมผลครับ
จะพาหนูไปช้อปปิ้งครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
พี่ซุป แล้วเสาธงสี่เมตรล่ะครับ
เสาธงสี่เมตรเราจะมอบให้เมื่อน้องเปิดโรงเรียนนะลูกนะ ไบรท์ลูกนี่คือเหรียญ ซูเปอร์ เท็น ครับเป็นเหรียญที่เราภูมิใจสร้างขึ้นเพื่อเด็กเก่งคนหนึ่งซึ่ง
ครับ
รักในความเป็นไทย
ครับ
ภูมิใจในความเป็นชาติไทยแล้วก็เป็นนักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่ของเมืองไทยครับเด็กคนนั้นมีชื่อว่าน้องไบรท์ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของลูกครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ ชื่นชมน้องไบรท์รักน้องไบรท์อยากให้น้องไบรท์ของเราได้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส ศูนย์ เก้า ส่งมาได้ที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม โหวตให้น้องไบรท์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากไบรท์ครับ เวลาผมเห็นอะไรแบบนี้ผมผมมักจะรู้สึกว่าผมอยากให้มีคนมาช่วยพาน้องไปเพิ่มเติมหรือว่านำไป
ต่อยอดอะ ต่อยอดอะไรก็ได้
คือเด็กเด็กเขารักด้วยตัวเขาเองนะ
นี่อายุ
ค้นคว้าด้วยตัวเองอ่ะ
อายุแค่สิบขวบนะเราลองคิดกัน
ครับ
จริง
เล่นๆว่าอีกยี่สิบปีอายุสามสิบนี่คือเป็นนักวิชาการสามารถ
เขาจะเป็นเออ
บอกอะไรเรื่องราวประวัติศาสตร์ความรู้เกี่ยวกับความเป็นไทยในสมัยก่อนๆได้เลยอ่ะ
หลังจากวันที่บันทึกเทปรายการเสร็จทางทีมงานก็ได้นัดหมายน้องไบร์ทและอาจารย์พฤทธิพลประชุมผลผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยไปที่สะพานวันชาติเพื่อทำฝันของน้องไบร์ทให้เป็นจริงครับนั่นก็คือการช้อปปิ้งธงนั่นเอง
วันนี้เราจะมาเดินดูต้องเรียกว่าเป็น downtown ของธง
ครับ
สำหรับคนรักธง
ครับ
นะโอเคมาเราเดินดูกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
นะดีใจด้วยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นสะพานวันชาติที่เป็นแหล่งรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องธงวันนี้
ครับ
ลุงได้เตรียมมาแล้วนะครับ นี่ครับผม ผังธงอายุหนึ่งร้อยสิบห้าปี มีธงช้างเผือกของแท้จริงๆ
ขอบคุณมากครับ
นี่ ไปหาในสะพานวันชาติไม่มีนะ
ครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ
<laughs> อ่า
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ